สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ดูต่างๆ มาให้อย่างมากมายเลยเป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้
ตีลี่เลอปา พี่หลิงก็ขึ้นเทรนในเวปัวเขานะ ก็คือแม่ๆของพี่หลิงนะก็ช่วยกันดันเทรนอะไรในแพลตฟอร์มนะคะเวปัวของทางเมืองจีน พี่หลิงก็ติดอันดับไปเหมือนกัน ก็คือติดอันดับในจีนได้ทางเวปัวถือว่าไม่ธรรมดานะคะ ก็แม่ๆจีนพี่หลิงก็แบบโอ้หลิงหลิงถ่ายรูปกับตีลี่เลอปานู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วยกันดันเทรนที่จีน ของบ้านเราก็ดันเทรนที่ X ใช่ไหมของเขาก็ดันเทรนที่เวปัว ล่าสุดนะคะ ก็คือน้องหลิงน้องออมกลับมาจาก Paris Fashion Week ก็สักระยะหนึ่งแล้วเนอะ ตอนนี้เราก็กำลังอยู่ในช่วงของเพียงเธอเพิ่งจบนะคะ แล้วก็รอประกาศนะซีรีส์เรื่องใหม่ รอน้องออกแฟนคอนว่าจะออกมาในรูปแบบไหนอะไรใดๆนะคะ แต่ทางเมืองจีนอยู่ดีๆค่ะ เมื่อ weekend ที่ผ่านมาสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา ชื่อพี่หลิงกับตี๋ลี่เล่อปากลับมาขึ้นเทรนด์ฮิตอีกแล้ว ทำไมถึงขึ้นเทรนด์ฮิตอะเอเขาทำอะไรหรอ คืออย่างนี้ค่ะ อันนี้ก็ไปฟังพี่สาวจีนของแม่แม่ของพี่หลิงนั่นแหละนะ เขาก็มาแชร์กัน ก็บอกว่าเขาก็ออกแนวขำๆ แล้วก็ดีใจด้วยนะที่ว่าเอ้ยหลิงหลิงติดกับเขาด้วยก็คือ เรื่องของเรื่องอ่ะ พี่หลิงเขาบอกว่าโอ้ไปติดเทรนด์ที่เวปัวอีกครั้งในนะเมื่อวานเมื่อ weekend ที่ผ่านมา เขาบอกว่าทำไมถึงติดน่ะหรอ มีแฟนอ่ะนะไปสร้างวิดีโอนะ แล้วก็ซึ่งทำโดยคนดังอ่ะ ประมาณว่า เอไม่แน่ใจว่าเนี่ยที่เขาทำนะคะ เรื่องย่อแบบเป็นคลิปอย่างเงี้ย อุ้ยคุณ เขาทำแบบว่าเขาสร้างคล้ายๆเขาเขียนบทนะคะ แล้วก็ประมาณว่าจะให้ดาราคนไหนเล่นบทไหนบทไหน แล้วมีพี่หลิงไปอยู่ด้วย มีพี่หลิงไปอยู่ด้วย แต่พี่หลิงจะออกแนวแบบว่าเห็นแวบๆนะคะ เจอวับๆ เอาจริงๆนะ ถ้าพี่หลิงจะไปสู่วงการบันเทิงจีนน่ะ งานแรกๆอ่ะ พี่หลิงก็ต้องอย่างนี้แหละ เห็นแวบๆนะ ดูวับๆ อะไรอย่างเงี้ย วับๆแวบๆ แบบไม่ได้เป็นแบบ โอ้ตัวเด่นเดินเรื่องทั้งเรื่อง ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะ แต่ว่าถามว่าก้าวเขา ถ้าเกิดว่าพี่หลิงได้สมมุตินะมีโอกาสเนี่ยได้ร่วมงานอย่างนี้จริงๆ ก็แรกๆก็คงจะไปในสไตล์เนี้ยค่ะ ออกแวบๆ เห็นวับๆนะคะ แต่ยังไงถ้าได้ถ่ายจริงๆ ยังไงแฟนคลับแม่พี่หลิงที่เมืองจีนก็ต้องสนับสนุนแน่ๆ แน่ๆ เพราะอันเนี้ยเอไม่แน่ใจว่ามันเขาทำมาเพื่อการแข่งขันหรือว่าเพื่อสนองนีดกันแน่นะ เพราะว่าเขาติดแฮชแท็กอะ เดี๋ยวนะ เหมือนเป็นเวปัวแบบว่าแข่งขันไงก็ไม่รู้อะ ซึ่งเอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือว่าติดแฮชแท็กไปอย่างนั้นไม่ได้เกี่ยวกับคลิปนี้หรือเปล่า อันนี้เอไม่แน่ใจเลยนะ เพราะเอดูแล้วเขาติดแฮชแท็กเหมือนเป็นการแข่งขัน Master Chef ไงก็ไม่รู้แต่เอไม่แน่ใจไง เพราะว่าบางทีเมืองจีนเขาก็มีเล่นศัพท์แสลงอะไรอย่างนี้ใช่ป่ะ เอก็เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ทำเพื่อความบันเทิงเฉยๆนะคะ มาแชร์กันระหว่างแฟนๆด้วยกันนะ ว่าฉันจินตนาการเนี่ย ถ้าฉันจะสร้างหนังเรื่องนึงนะ มันจะมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็รวมเหล่าดาราดังขึ้นมา ถามว่าเรื่องนี้ก็ เรื่องนี้ยังไม่จริงนะ ก็คือเขาแค่มโนคิดขึ้นมา แล้วเขาบอก account นี้เป็น account คนดังนะคะ คนจีนรู้จักนะคะ ในแวดวงออนไลน์เขาว่า ก็คือเขาสร้างออกมาเป็นแนวไหนอยากรู้ป่ะ เอว่าเขาบทเขาใช้ได้เลยนะ แต่ว่าคนเขียนบทอ่ะ คุณจะต้องตั้งสติดีมากๆ เพราะว่าเขาจะมีหลายปาร์ตี้ จะมีหลายฝ่ายเลย เป็นคล้ายๆแบบหนังสืบสวนสอบสวน แล้วก็ให้ได้ลุ้นกันว่า เฮ้ย อะไรอ่ะ ตกลงลูกสาวใคร พี่หลิงไม่ได้เล่นเป็นลูกสาวนะ พี่หลิงเหมือนออกวับวับแวมแวม แต่ว่ามันก็คือตรงตามความเป็นจริงอะนะ พี่หลิงถือเป็นดาราศิลปินชาวไทยนะคะ จะข้ามฝั่งไปเล่นทางนั้นนะก็จะได้รับบทอะไรอย่างนี้แหละ แต่ถามว่าถ้าสมมุตินะมีเนื้อหาซีรีส์คล้ายๆเรื่องที่เขาเขียนอันนี้ขึ้นมาจริงๆ แล้วพี่หลิงได้ร่วมด้วยคือสุดยอดแล้วค่ะ พี่หลิงก็ก้าวหน้าไปอีกระดับหนึ่งแล้ว ไปอีกเวลหนึ่ง เพราะว่าตัวละครที่เขาเอามามีทั้งตี๋ลี่เล่อปาก็เล่น หยางมี่ก็เล่น มีเหล่าคนดังของเมืองจีนเยอะแยะเลยอ่ะ แสดงว่าเขาก็ให้สถานะพี่หลิงคือเชิดชูเหมือนกันนะ ให้มาเล่นบทตรงเนี้ย แล้วอันนี้ก็แหวกแนวดีนะ คือไม่จำเป็นจะต้องมาแบบแนวซีรีส์สาววายด่านะ ความรักระหว่างหญิงหญิงอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่เรื่องนี้ตัวเอกเป็นผู้หญิงหมดเลยนะ ถ้าคุณสังเกตอะ ตัวเอกเป็นผู้หญิงหมดเลย แล้วก็ดูเท่ ดูสอบสวนสืบสวนอะไร อันเนี้ย ถ้าสมมตินะ ทำออกมาได้เป็นซีรีส์จริงๆนะ เนี่ยแหละจะเป็นหนังที่จะเปิดตลาด สาววายไปสู่สังคมเมืองนอก สังคมข้างนอก นอกด้อมอ่ะ ให้เขาแบบประชาชนคนทั่วไปหันมาดูได้ เพราะว่าเนื้อเรื่องเขาแบบว่าชายดูก็ได้ หญิงดูก็ดี มันออกแนวสืบสวนสอบสวน แล้วคนเขียนบทเผลอๆก็ไม่ใช่แค่คนเดียวต้องหลายคนนะ brainstorm กัน เพราะว่ามันมีหลายฝ่าย มันเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอะเอ อันนี้เอไปอ่านมาคร่าวๆนะ มันเป็นเรื่องของเขาตั้งชื่อไว้ว่า หากวงการบันเทิงในประเทศจีนจะถ่ายทำเรื่องสาววายร้าย ไม่ใช่สาววายนะ วายร้ายคือคนสมัยก่อนจะรู้ คนสมัยก่อน คนยุคก่อนจะรู้นะ สมัยที่สาววายยังไม่ถือกำเนิด เขาจะเรียกคนร้ายๆว่าวายร้าย จอมป่วนอะไรอย่างเงี้ย แหมฟังดูมันโหน่เนะจังเลยเอ ประมาณเนี้ยนะ ประมาณว่าเขาบอกว่าหากเมืองจีนน่ะนะ จะถ่ายทำหนังของผู้หญิงที่แบบสาวแบบเป็นแบบผู้หญิงร้ายๆอ่ะ ยายตัวร้ายอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกนี่เขาทำมาให้แล้วนะ มันจะมีอยู่แบบกลุ่มนะ กลุ่มตัวร้ายกับกลุ่มที่ไล่ล่าตัวร้าย มาดูกันนะ เขาบอกว่า อันแรกนะเขาบอกผู้หญิงร้ายๆกลุ่มนี้นะจะถูกแบ่งออกเป็น นะกลุ่มแรกคือกลุ่มนักต้มตุ๋นนะคะก็คือพวกโจรขโมยอะไรอย่างเงี้ยกลุ่มนักต้มตุ๋นกลุ่มที่2คือกลุ่มฆาตกรก็เป็นผู้หญิงเล่นหมดเลยนะคุณ และ3ก็คือกลุ่มฟอกขาวคล้ายๆว่าแกล้งทำเป็นคนดีแต่จริงๆข้างหลังก็คือเป็นผู้หญิงร้ายอีกเขียนดีเนาะร้ายมันทั้งเรื่องเลยคุณผู้หญิงในเรื่องนี้คือร้ายมันทั้งเรื่องเลยนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าคนนี้จะเขียนบทคนนั้นก็จะเป็นผู้กินกับผู้กำกับอย่าเล่นมุก5 บาท10 บาทอย่างนี้นะแล้วก็จะมีกลุ่มที่แบบว่า เป็นกลุ่มผู้สื่อข่าวก็มีด้วยนะก็เป็นผู้หญิงอีกเหมือนกันแล้วผู้สื่อข่าวอันเนี้ยก็แบบสะท้อนความเป็นจริงอะคุณใครยัดเงินเขาก็เขียน ข่าวให้คนที่ยัดเงินเขาอะแล้วก็เพื่อโน้มนำกระแสสังคมให้ไปในเวนั้น เขียนลึกซึ้งไหมล่ะโคตรเหมือนชีวิตจริงเลย นะไม่น่าทำไมคนหนีไปเมืองจีนเยอะหาทางไม่ออกพอหมดหลิงออมตรงนี้กลับไปกำแพงเมืองจีนดีกว่าใช่ไหมบทเขามันมีลึกมี ความเป็นมิติอ่ะมีหลายมิติให้เราได้แล้วถ้าเนื้อเรื่องอย่างนี้นะแล้วถ่ายทำถึงนะเนี่ยถ้าเอามาฉายจริงๆอ่ะจะดึงดูดให้ผู้ชมคนทั่วไปเลยอ่ะหันมาดูซีรีส์หญิงๆได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบ จูจุ๊บจูจุ๊บนะบท love scene อัดแน่นอะไรอย่างเงี้ยแต่มันเหมือนแบบคือคุณเข้าใจป่ะคนเดี๋ยวนี้ก็ต้องการความมีสาระอยู่บ้างนะแล้ว love scene จะแซมๆก็ได้แต่ว่าต้องการความมีสาระแต่เท่าที่เอดูเขาไม่มี love scene อะไรนะอันเนี้ยแต่คนที่เล่นน่ะเป็นผู้หญิงล้วนแต่คุณไม่ใช่เรื่องจริงจังนะโอเคป้าเข้าใจตรงกันนะแค่แฟนคลับนะคะคนนี้น่าจะเป็นคนชื่อดังคนมีชื่อเสียงในแวดวงโซเชียลของจีนเขาเขียนบทขึ้นมาประมาณนี้เป็นเรื่องของสาวร้ายทั้งเรื่องเลยนะคะ นะเป็นกลุ่มนักต้มตุ๋นกลุ่มฆาตกรแล้วก็กลุ่มฟอกขาวแล้วแถมอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มผู้สื่อข่าว ที่พร้อมจะเขียนข่าวให้มันไปในเวไหนก็ได้ ให้เพื่อสนองคนยัดเงินให้อะไรประมาณนี้ นะแล้วก็จะมีอีก point หนึ่งที่จะต้องสังเกตก็คือกลุ่มของ เรียกว่าอะไรดี เขาภาษาจีนถ้าเอจะไม่ผิดนะ อีหงเป็นกลุ่มอีหงก็คืออาอีอ่ะนะ แต่ชื่อหงก็เลยเรียกอีหง อีหงเนี่ยเท่าที่เอดูในคลิปน่าจะเป็นตัวร้าย นะคะแต่มีการไปรับเด็กผู้หญิงมาเลี้ยง นะ ซึ่งคุณรู้ป่ะ กลุ่มเนี้ยกลุ่มอีหงอ่ะเขาไปอุ้มเด็กผู้หญิงมาเลี้ยงรู้สึกจะมีจำนวนหนึ่งประมาณ 5-6 คนและหนึ่งในเด็กผู้หญิงที่เขาเก็บมาเลี้ยงเนี่ยดันเป็นลูกของตำรวจ เพื่อคล้ายๆว่าจะแบล็กเมล์ตำรวจหญิง ก็ตำรวจหญิงอีกนะ อีหงก็ผู้หญิงใช่ป่ะ คล้ายๆว่าจะแบบ เฮ้ย ตำรวจหญิงเนี่ยจะมาไล่ล่าฉันนะ เธอมาซีซัวยิงอีหงไม่ได้นะ เธออาจจะพลาดเป้า ยิงไปถูกลูกสาวเธอเองก็ได้ แต่ฉันรับเลี้ยงเด็กผู้หญิงมา5คนอ่ะ เธอก็เดาเอาเองละกัน ถ้าเธอยิงซียิงซัว เธอยิงไม่เลือก ถ้าเธอจะเก็บฉันอ่ะ อาจจะโดนลูกสาวเธอที่อยู่หนึ่งในเด็กที่ฉันเก็บมาเลี้ยง อาจจะโดนลูกหลงได้นะ ก็ลองยิงมาสิ เอาไงล่ะ ดูคนเขียนบทเด็กโคตรมันเลยเนาะ ถามว่าพี่หลิงรับบทอะไรหรอ บอกแล้วพี่หลิงออกแวบออกวับ ซึ่งความเป็นจริงมันก็เป็นอย่างนี้ เขาเรียวนะ แต่ก็ของพี่หลิงน่าจะอยู่ในกลุ่มสายลับมั้ง อยู่กับพวกตีลี่เลอปา นะ น่าจะอยู่กลุ่มพวกสายลับ ก็มีหลายคนนะ มีหยางมี่ มีอะไรอย่างนี้ด้วย แต่ว่ากลุ่มสายลับเนี่ยเด่นๆก็คือน่าจะตีลี่เลอปา แล้วก็มีหลิงหลิงควงแบบแวบแวบวับวับนะคะ เนี่ยเขาก็บอกว่าจะมีสายลับ แล้วก็ สายลับก็คือผู้หญิงทั้งเรื่องเลยนะ นี่อาจจะเปิดมิตินะคะ ซีรีส์วาย ซีรีส์สาววายแนวใหม่ก็ได้ที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่าพูดถึงแต่เรื่องราวความรัก แต่มันแบบสืบสวนสอบสวน แต่ว่า น้องมันก็ หนังสืบสวนสอบสวนคนเขาก็อยากลุ้นอะว่าแบบเฮ้ยตกลงใครคือฆาตกรอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ อะไรอย่างเงี้ยมากลุ่มถึงสายสืบสายลับก็นำโดยเนี่ยค่ะตีลี่เลอปาที่เอรู้จักนะคนอื่นเอก็ไม่รู้จักแล้วก็หลิงหลิงควงเราก็อยู่ตรงเนี้ยแหละ นะคะ แล้วเขาบอกเป็นไงล่ะ ในที่สุดฝุ่นก็หายตลบแล้วใช่ไหม ตัวละครทุกตัวตื่นแล้ว นะเนื้อเรื่องดีค่ะนะโครงอันนี้คือโครงเรื่องคร่าวๆคร่าวๆนะ ถามว่าไง เขาเขียนได้ลึกซึ้งอะคุณแค่แบบมุกที่อีหงอะนะ รับเด็กผู้หญิงมาเลี้ยงเก็บเด็กผู้หญิงมาเลี้ยงเลยแล้วหนึ่งในนั้นก็แบบไปแฮปลูกตำรวจมาด้วยอะ ประมาณว่าแบล็กเมล์ตำรวจว่าอย่ามาเล่นกับฉันนะเดี๋ยวลูกสาวเธอไม่รู้คนไหนแหละ นะอาจจะโดนไปด้วยเป็นไงล่ะ นะ เนี่ยเขาก็เลยดีใจนะคะ แล้วการนำเสนอของเขาก็มันนะดูสิเขาตัดไปตัดมาอย่างรวดเร็วอะฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยพี่หลิงออกนาทีไหนเหรอ พี่หลิงออกประมาณกลางๆค่ะออกแว็บเดียวมากเลยใครเห็นบ้าง นะก็คืออันเนี้ยเขาตัดต่อนักแสดงแต่ละคนที่เขาสนใจว่าจะมารับบทไหนบทไหนเขาก็ตัดต่อมาจากเรื่องที่เขาชอบของดารานักแสดงที่เขาชอบ นะคะแล้วก็คือเดี๋ยวนี้เมืองจีนแอปเอิบอะไรเขาทันสมัยมากแล้วก็เอามาทำปากพยบพยับพูดเหมือนที่แบบเป็นบทละครอะไรอย่างเงี้ย นะเนี่ยเขาก็มีอ้างอิงถึงข่าวเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้คือมันดูแล้วมันแบบมีหลักมีฐานมีอะไรมากเลยเขาบอกคดีฉ้อโกงออนไลน์ถูกโอนมาให้เราตรวจสอบและดำเนินคดีอันนี้เกี่ยวกับมุมตำรวจเนาะ เขาบอกว่ามีกลุ่มฉ้อโกงนักแบบคล้ายๆว่าโกงพนันอะไรอย่างนี้ด้วยนะขนาดใหญ่ ยังซ่อนอยู่ข้างหลังอยู่นะ ดำเนินเรื่องโดยผู้หญิงล้วนๆเลยค่ะ ประมาณว่าคุณเป็นใครอ่ะ เป็นนักต้มตุ๋นหรือเปล่า จนเขาก็ยอมรับว่าเขานั่นแหละเป็นนักต้มตุ๋นอะไรอย่างเงี้ยนะ นักต้มตุ๋นก็นะคะ ออกภารกิจของเขาก็คือไล่ล่าหาเงินใช่ป่ะ นะ มันก็จะเป็นบทพูดที่ทันสมัยมากเลยประมาณว่า กลุ่มนักต้มตุ๋นน่ะ ก็จะบอกคนที่เขาต้องการจะต้มว่า ฉันชอบบัตรแพลตินัมในกระเป๋าของคุณจังเลยค่ะ แล้วก็แต่งตัวเซ็กซี่ยั่วยวน ก็คือจะแบบจะเอาเงินเขานั่นล่ะ นะ แล้วก็มีการประชุมตำรวจเหมือนตอนหนังฮ่องกงสมัยก่อนเลยว่าแบบจะเฮ้ยจะไล่ล่าหา คนที่ทำผิดครั้งนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีการประชุมกันเขียนไว้บอร์ดโยงเป็นแผนที่โน่นนี่นั่น นะคะ ก็ไปพัวพันกับแก๊งโน่นแก๊งนี่แก๊งต่างๆอะไรอย่างเงี้ย พล็อตเรื่องโอเคเลยนะ แล้วก็ดูทันสมัยแล้วก็ ดูได้นะคะ ทุกคนเลย ใช่ไหม ไหนดูนะ ถามว่าไงถ้าพี่หลิงมีโอกาสไปเล่นอะไรอย่างนี้เหรอ ดีสิคะ เป็นการเปิดโลกแล้วก็ได้เล่นแต่กับตัวท็อปของจีนเลยอะนะ เป็นโอกาสดีค่ะ แล้วก็ไปเรียนรู้ว่าเมืองนอกเขาแบบทำงานกันยังไง มันเป็นการเปิดโลกพี่หลิงอะ มีอะไรให้ลองก็ลองไปเถอะค่ะ ถ้ามันแบบว่า ถ้าเราคิดสละตันแล้วมันดีก็ไป แล้วเรื่องนี้เป็นแบบ สาววายจริงๆ คือผู้หญิงเป็นตัวนำทั้งหมดเลย นะคะ ไหน ฝ่ายผู้สื่อข่าวที่เอบอกว่าใต้โต๊ะใต้โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย เขาบอกว่าวิธีการที่ใช้กันทั่วไปในการจัดการความคิดเห็นสาธารณะก็คือแบบปั่นได้เลยอ่ะ ปั่นได้เลย ปั่นข่าว ปั่นโน่น ปั่นนี่ ปั่นนั่น เข้าใจป่ะ ก็คือใครมีปากกา คนนั้นก็แบบ เป็นเจ้าโลก สมัยก่อนนะ โอ้ย ขอบคุณโลกโซเชียลที่ถือกำเนิดขึ้นมา ก็ยังเป็นแนวปากกาอยู่ดี ใครเป็นสื่อดัง แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนื่องจากมันเป็นแบบ สังคมออนไลน์เยอะแยะนะคะ เราก็สามารถแบบว่า ไม่จำเป็นต้องไปเชื่อ เข้าใจป่ะ มันมีอะไรให้เราในโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้ คือไม่จำเป็นว่าจะต้องไปเชื่อสื่อฟรีทีวีอย่างสมัยก่อนที่ถ้าสื่อฟรีทีวีออกข่าวมาเมื่อไหร่เราต้องเชื่อ เขาเขียนอะไรมาเราต้องเชื่อ เขารายงานอะไรมาเราต้องเชื่อ แต่พอโลกยุคนี้มันเป็นยุคของโซเชียลอะนะ เราเป็นผู้เสพใช่ป่ะ เราก็สามารถเอามาเปรียบเทียบจากหลายๆแหล่งได้ จะได้รู้ว่าเขามั่วเปล่า อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้น เนาะ ไหน ก็คือนั่นแหละ สรุปนะ เป็นเรื่องของนักต้มตุ๋น แล้วก็มีนักล่า มีนักสืบ แล้วก็ มีเรื่องของตำรวจเข้ามา สืบสวนสอบสวนนะคะ น่าติดตามว่าจะจบยังไงเหมือนกัน อันนี้คือหนังที่เขาแบบแต่งขึ้นมาเองนะ อย่าเพิ่งจริงจังนะ ไม่ใช่หนังจริงนะ โอ้ย ถ้าพี่หลิงได้เล่นแล้วก็ นะคะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มารวม นะ มาแลกเปลี่ยนข้อมูลก็ได้ ฟังโครงเรื่องเขาแล้วน่าสนใจไหม น่าสนใจทันสมัยไหม โคตรทันสมัยนะคะ ก็หวังว่าโปรเจกต์3หลิงออมอ่ะ อาจจะ get idea อะไรอย่างเงี้ยนะ เมืองจีนไปไกลมากแล้วนะคะ วงการอุตสาหกรรมบันเทิงบ้านเขา มีหน้าบางทีเขาดูหลิงออมอยู่ในไทยบางทีการแต่งหน้าทำผมเมคอัพอะไรเขาดูแล้วเขาก็จี้ๆขำๆว่าแบบ อะไรอย่างเงี้ย ว่าทำไมแต่งให้น้องอย่างงี้นู่นนี่นั่นนะ ก็เพราะว่า รสนิยมเขาสไตล์เมืองจีนกับเมืองไทยมันไม่เหมือนกันนะคะ แล้วดูหนังที่เขาทำสินะ ซีรีส์โครงเรื่องนี่ขนาดมือสมัครเล่นนะ แต่เขาบอกเป็นคนดังของทาง เมืองจีนเขานะ ก็เอ้ยเขาเขียนแล้วมันมีมิติแล้วมันก็ บทพูดไม่เชยอ่ะ เนาะ ก็หวังว่าโปรเจกต์3หลิงออมจะได้อะไรอย่างนี้นะ แบบทันสมัยทันสมัย บทมันต้องมีความลึกซึ้ง คุณมีหน้าคุณเคยได้ยินป่ะ หนังภาพยนตร์เรื่องนึงบางทีใช้คนเขียนบทตั้ง5คนน่ะ เพราะแต่ละคนน่ะองค์ความรู้ประสบการณ์อะไรใดๆต่างๆมันไม่เท่ากันน่ะ บางคนก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้มา บางคนก็ได้ประสบการณ์ตรงนี้มา แล้วพอเอามารวมกันมิกกันมันอาจจะน่าสนใจก็ได้เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะ ใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลยที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ